สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้พ่อล้วนตัดหญ้าข้างสระนะคะแม่แม่พัฒนาสระวันนี้ โอ้เนาะหญ้าข้างสระเยอะนะโอ้พ่อล้วนจะทำอย่างไรเนาะจะเอาหญ้าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแม่แม่ตัดข้างๆนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ พัฒนาหน่อยนะคะสระสระรกนะคะแม่แม่หญ้าเต็มเลย ตัดให้ลูกสาวนะคะ ตัดหญ้าข้างสระนะคะจะเอาขึ้นได้ไหมพ่อนี่ฮะ
ลองดูครับ
ลองดูว่าจะเอาขึ้นได้ไหมคะแม่แม่
ดูจะขึ้นยังไงครับ
เอ้ยเนาะเอาขึ้นยังไงพ่อล้วน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลึกไหมนี่ตรงนี้
ฮะ
ตรงนี้ลึกไหม
ลึกครับลึก
ลึกเหรอเอาขึ้นได้ไหมเนาะนี่พ่อไปเอาต้นกล้วยมาปลูกเด้อนี่
โอ้โอ้โอ้ลึกลึกลึกโอ้ไปไหนเนาะไปไหนเนาะกลับมากลับมากลับมา
<laughs> ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ ฮะเอาหญ้าขึ้น
ยากขึ้น ช้างกินไหมพ่อนี่
ฮะ
ช้างกินไหม
ไม่กิน
ไม่กินบ่เอาไปทิ้งบ่สะรกเลยพัฒนา
ดูพ่ออยู่
ดูพ่ออยู่พ่อจะเอาได้ไหม
ว่าพ่อเอาได้
พ่อเอาได้แล้ว อยากลงไปเล่นไหมนี่
อยาก
อยากเล่นไม่ได้นี่สระนี่ลึกลูก
ไม่หนูเกาะพ่อ
หนูเกาะพ่อ
อืมแค่เกาะพ่อเอง
น้ำไม่ แค่เกาะพ่อเอง
อ้าว
เมื่อไหร่แม่จะพาหนูไปเล่นน้ำอ่ะ
อ้าวขึ้นยังไงไอ้มันช่วยดึง ดึงเรื่องหนึ่ง
ขึ้นยังไงจะรู้ไหมนี่ว่าขึ้นยังไงหนู
โอ้
เออ
โอ้
โอ้โห
โหโอ้ยโอ้ยตัวใหญ่เลย
โอ้โหเหยียบเหยียบปลาเหยียบปลาโอ้โอ้
โอ้
เหยียบปลา
ปลามันอยู่ในนี่เลยพ่อนี่นี่นี่ใช่ไหมเดมอนว้ายปลาตัวใหญ่มากเลยค่ะแม่แม่เมื่อกี้ปลาช่อน
เออ เออ แม่แม่รอบนี้หนูปิดจะ
ไม่ได้ปลา
แม่แม่เมื่อกี้หนูปิดจมูกได้นานเลย
<laughs> เอาทิ้งเลยพ่อเอาบน
ขวด
ขวดเอาโยนขึ้น
น้ำ
แม่เมื่อกี้หนูปิดจมูกได้นานเลยนะแม่
เหรอ
ถึงห้านาทีเลยนะเนี่ย
ถึงห้านาทีเลยเหรอ
ไม่รู้
ไม่รู้
ถึงห้านาทีถึงสามสิบนาทีเลย
โอ้
เดี๋ยวมั้ง
จะเอาขึ้นยังไงครับนี่
ไม่รู้เลยเอาขึ้นมาดี
อ้าวจอมพลังฮัก
เออ เดือนห้ากะ
โอ้ขาเป็นเพลเลยพ่อ
ไม่เดินห้าเลย
ไม่มีใครช่วยเด้อเนาะมันอ้าวพ่อ
ดูว่าเป็นดิ
มันมันช่วยพ่อหรือเปล่า
วัดสัน
อ่า
พอหล่นค่อยๆดึงขึ้นมานะคะแม่แม่
ดึงขึ้นมาเป็นเป็นแพใหญ่เลยครับ
เหมือนเป็นแผลไปนะ
ไม่ใช่ปลาจะอยู่ในนี่เหรอ
เหมือนเป็นแผลไป
ใช่ไหมม่อนปลาจะอยู่ไหมเออ
ฮะ
เอาอยู่ไหม
พ่อน่าจะไว้ให้ปลาอยู่เนาะ
ฮะ
น่าจะไว้ให้ปลาอยู่เนาะ
แม่หนูคิดว่านะเหมือนแผลมันไปนู่นไปไหนไปหมดเลย
เฮ้ยเราน่าจะทำเพลเนาะม่อนเนาะ
ฮะ
<laughs>
แต่มันต้องใช้ไม้
ไม่ใช่ไม้ทำเพเหรอ
ใช่
ซื้อไอ้นั่นมาไง ซื้อนั่นน่ะ
แล้วทีนี้เราก็ทำแผลทีนี้เราก็ว่ายน้ำได้แล้ว
ซื้อถังมาไง นี่ครับ พอล้วนลากขึ้นแล้วนะ ลากมาแล้วจะได้ไหม <laughs> โอ้ยคุยเรื่องเห็นเห็นแล้ว คุยเรื่องแพเลยนะแม่แม่
อ่า มาเลยมาเลย
ลากขึ้นมาแล้วนะคะ
มาขึ้นได้บ่นี่
บ่ได้ดอก นักด้วยนั่น
นักเลยเนาะ มานี่มานี่ มานี่
ตีดตีดไปเลยบ่นั่น อืมไว้พอลุ้นโอ้โอ้ย นานลงคือเขา ระวังเด้อ
ทำยังไงจะเอาขึ้นได้นี่
ไม่รู้แหละขึ้นให้ได้เด้อ
แบ่งครึ่งเนาะ ครึ่งก่อน
รถเต ขึ้นได้ไหม เอารถมาลากเลยไม่ดีบอรถหกโลโรแล้วลากขึ้นไหม
ฮะ
รถแล้วลากขึ้นเลย
ฮะ
โอ้ไม่ใช่รถรถกระบะลากขึ้นเลย
รถกระบะ
อืม
ติดอยู่
โอ้ ขึ้นยากเอารถลากเลย
รถกระบะติดงานอยู่ติดงานอยู่
รถกระบะขึ้นเลยลากขึ้นเลย โอ้แต่มันลากเยอะเดี๋ยวมันเอาขึ้นยากถ้าไม่เอารถมาลาก รถมาใส่ดิ นี่คันนู่น คันไหนนู่นเอามาลากเลยเนี่ย รถมาใส่ลากได้ไหมนี่ ดูค่ะว่าพวกเราจะเอาขึ้นได้ไหมคะแม่แม่ พัฒนาสระวันละนิดนะคะแม่แม่
แบ่งทีละครึ่งก่อน อยู่นี่ก่อนอยู่นี่ก่อน
พัฒนาบ่อ
ก็ยังไหลอยู่คือเก่าอยู่ครับ
ลายอยู่บ่
ไหลอยู่
ไว้บ่เนาะพ่อล้วน
ไหล ไหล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 
ไว้บ่เอาขึ้นได้บ่ล่ะ
แห่งคนบ่ไหวดอก เดี๋ยวถ้าเบิ่งก่อน เอามาใส่หลากเบิ่งครับ มันสิขึ้นบ่
โอ้ยหอนเด้อค่ะแม่แม่ ร้อนนะคะแม่แม่ โอ้ยแดดจ้าเลยนะคะ ว่าพ่อล้วนจะดูค่ะสระนะคะ รกหน้าเดี๋ยวทำความสะอาดสักหน่อยนะคะ หญ้าขึ้นเต็มเลยนะคะ เมื่อก่อนผักบุ้งนี่เต็มเลยนะคะแม่แม่ ผักบุ้งเต็มเลยนะคะ เนี่ยพ่อล้วนพัฒนาสระนะคะ
นี่ครับ ซอยเฮ้าครับ เบิ่งสิลากขึ้นบ่
ลากขึ้นบ่เนาะพ่อล้วนนี่ก็ได้เบิ่งค่ะ รถคู่ใจของพ่อล้วนเด้อค่ะ โอ้ยตั้งแต่สมัยใดโดนเลยเลยนี่ แห้งดีเด้อค่ะแม่แม่ค่ะ เครื่องยังดีอยู่นะคะ
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ลองดูสักหน่อยว่าจะขึ้นไหมคะแม่แม่ โอ้ยเนาะ ขึ้นบ่เนาะ บ่ขึ้นค่ะ อ้าว บ่ขึ้นค่ะแม่แม่จะยกล้อแล้วโอ้โอ้โอ้ ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ลากไป โอ้ยขึ้นอยู่เด้อ ผูกยาวผูกเนาะ ผูกยาวไปค่ะแม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย ขึ้นอยู่เด้อค่ะ พุนไปพุนแล้ว มันก่อนก็ลากไปไว้แม่แม่เอาไปไว้ รอบหนึ่งแล้วนะคะ เบรกบ่อยู่เนาะ โอ้ยเด็ดฮ้อนฮ้อนค่ะ ลากขึ้นอยู่นะคะ ได้อยู่นะคะแม่แม่ได้อยู่
โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ค่ะได้อยู่พ่อล้วนบอก ลูกค้าเด็กๆกินหญ้านะคะแม่แม่ตัดหญ้ามาไว้ให้กินนะคะ โอ้ย อะไรพ่อล้วน โอ้ย
โอ้ดูดูดู
เนาะ
โอ้
หาเรื่องเลยได้เจ้า
เอาคือเขาอยู่สิเอา
ออกได้บ่
เขาจึงได้ได้ เขาได้คือออกไปได้
ออกได้ไหมนี่
อ่ะ
ออกได้บ่เนาะ
มันคือเขาได้ครับ
พอได้ตัว
อันนี้ก็ไปบ่ได้ บางนึงมันเข้าจังไดได้วะ โอ้ เข้าได้ออกบ่ได้ครับ ตัดที่นี่ก่อนใหญ่ครับ
จะออกบ่เนาะ ขึ้นอีกบ่เนาะ โอ้ปลาค่ะแม่แม่โอ้ตรงนั้นปลา เอาขึ้นได้บ่นี่นะ อันนี้คือนักบ่ โอ้สระดูแบบโล่งแล้วนะคะแม่แม่จากที่รกๆนะคะ โล่งขึ้นมากแล้วนะคะ ช็อตอีกดอก ได้ไหมเนาะ ได้แล้วแม่แม่ลุ้นกันเอารอบนี้จะขึ้นไหมคะโอ้ยขึ้นบ่เนาะเอา เร็วเร็วโอ้ยยกล้อแล้วพ่อล้วนเบิงเบิงเบิงค่ะยกล้อแล้วขึ้นบ่ได้ดอก ขึ้นได้บ่
ได้บ่ได้บ่
เสือกมันยาวไปมั้ง โอ้ยหนูค่ะ โอ้ยยกล้อวะ เบิงเบิง เจ้าหาเรื่องหลายสิไปให้ยานยุ่ง ไปแล้วไปแล้วขึ้นไปแล้วนะแม่แม่ นั่นนั่น เชือกยาวไปพ่อล้วน นั่น อ่าเป็นว่าสำเร็จค่ะแม่แม่ค่ะ โอ้ยเนาะ เสร็จแล้วนะคะแม่แม่ <laughs> เสร็จแล้วค่ะโอ้ย เสร็จแล้วนะคะ นะคะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ รอชมคลิปของเราในครั้งต่อๆไปค่ะสวัสดีค่ะ
เสร็จ นึกว่าขึ้นไม่ได้ครับ
<laughs> ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ รอชมคลิปของเราในครั้งต่อๆไปค่ะสวัสดีค่ะ